ไหนเนาะอ้ายบรรยากาศเท่านั้นดีบ่คะ
ก็ดีอยู่เด้ล่ะ
เฮ้ยเบิ่งติล่ะบ้านน้องเลี้ยงควายบักเฮ้ยผู้บ่าวมาอ้ายอ้าย เฮ้ยผู้บ่าวมาเฮ้ยบักรอหนึงบัดนี้ อ้ายอ้าย โอ้ย หนีหนูไปหมดเลยหนูสิกลับ เฮ้ยรถหานี่ก็จักเป็นหยังไปหาผู้ชายเนี่ยก็บ่ได้บ่เข้าใจกูเลยรถคันหานี่ เฮ้ย เบิกจูมึงเด้ แม่งอ้อ เบื่อกับชีวิตเบื่อกับรถแม่ง โอ้ย ไปแดกกับผู้ชายมื้อนี้ ถีบแม่งถิ่งลงปลานี่บ่ โอ้ย
แม่มันรอผู้ใดล่ะอยู่นั่นนั่น
ผู้สาวทางใดอะสู
เขาบอกด้วยนะบอกด้วยนะ เออภาษาเราเป็นหยังล่ะครับ
จักอ้ายรถมันพังแหม
เดินทางไปจะไสล่ะ ผมมึงหายอยู่บ่
เบิ่งเบิ่งให้หนูหน่อยค่ะ จักมันเป็นหยังรถคันหานี่ขี่มาดีๆอยู่
มันสตาร์ทติดอยู่บ่ล่ะครับ
บ่ฮู้ค่ะ คือสิบ่ติดหรอกค่ะ
โอ้ยเสียงมันสิติดบ่ แล้วสูงไปด้านสร้างกุฏิ
ตามทางอยู่ไสคะ
แล้ว
เฮ้ยแต่กูว่ามันหายด้วยหน้าตามันหายด้วย
กูว่าอีมื้อนั้นแท้
ขี่ไปได้เนาะรถนี่
กูว่า
ๆหนีเถอะ
แต่มันเป็นอีเหมือนให้ไปใส่
มึงสิอยู่เฮ็ดหยังอยู่มันสีด่ากูบ่เพื่อน
เออดิ
สตาร์ทติล่ะ
ไม่ไอ้สิไปใส่ไอ้ ไอ้ โอ้ย หนีหนูไปหมดเลยหนูสิกลับบ้านจังไดล่ะไอ้ เอาค่ะ
แต่งตัวให้สวยๆบ่
หาผู้บ่าว เฮ้ยผู้บ่าวคือหล่อคือเป็นตาหักเถอะเนาะ รถคันนี้ก็จักเป็นหยังแมงนี่บอดเขาคางกูเลยทั้งรถทั้งคนที่ผ่านมาก็หนีกูหมด กูบ่ดีกูบ่งามหม่องใดวะ กูละเงิดกับผู้ชายซุ่มหามึงโง่หรือมึงแก่โง่วะ กูยิงงามๆมาประเคียนไว้ข้างหน้ามันยังบ่เอาอยู่โอ้ย กูละเครียดกูละเงิดกับตัวเจ้าของเว้ย เกิดมางามโพดบ่ ผู้บ่าวเลยบ่ฮัก รถคันหานี่ก็โอ้ย ซื้อมาเป็นล้านขี่บ่ได้ โอ้ยขอลาคือกันเหรอเว้ย เงืดเงืดเงืด ขนาดที่มัน เกิดมาก็เอาพับในลักรถกับพัง อยู่กับบ้านตัวที่นี่ จะเสียแนวใด แนวใดกัน ฉันละเงืดกับตัวเจ้าของ ไม่ผู้ชายไปไหนล่ะ
อีบ้า
อ้ายคือบอกกับน้องจังซี่อ้าย อ้ายคือเฮ็ดกับน้องจังซี่ แต่งหน้ารอก่อนนะบัดหามีผู้บ่าวมาใหม่วะ นะมันสิเห็นใจเฮาเนี่ย แม่งงามๆเลยมันเห็นแล้วตกใจเลยไปเลย มางามพอปานนี้ เกี่ยวแล้วพูดต้องอยู่ผู้บ่าวยังบ่สนใจอยู่สิเฮ็ดแนวใดดอกเว้ย ปากแดงแท้เลยกูว่า มามึงต้องเจอมนต์เสน่ห์กูแท้หรอก ปากบ่แดงนี่ละกูว่า เอ้ย งามพอปานนี้ เว้ย ปากแดงบ่พื้นหน้าขาวตัวบัดนี้ เฮ้ยเสียงมันกูวงตองอยู่เว้ย เฮ้ยผู้บ่าวมาอ้ายอ้าย ผู้บ่าวมาเอ้ยบักรอหนึ่งบัดนี้ อ้ายเบิ่งรถให้หนูเนี่ยอ้าย
โอ้ย ผู้สาวรถเป็นหยัง
บ่ฮู้คือกันอ้าย ยังมันสตาร์ทบ่ติดอ้ายสิลองสตาร์ทให้หนูเบิ่งแหน่ติล่ะ
เดี๋ยวอ้ายสตาร์ทให้เบิ่งก็ได้
ค่ะ
โอ้รถคือเท่แท้วะผู้สาวขี่รถคือเท่
อุ้ยอ้ายคือเก่งแท้ห่วย อุ้ยอ้ายเก่งแฮงอุ้ยขอของแท้นะ อุ้ยอ้ายคือเก่งแท้ค่ะ นั่งเล่นอยู่เถียงกับหนูบ่
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปนั่งเล่นอยู่เถียงแล้วบะสาหนูมีปลาสลามได้อ้าย
อีหลีบ่
เอ้ยอีหลีแล้วโตบักใหญ่หนึ่งโตสำคนพี่ดี
มาที่ล่ะอยากเห็นคือการปลาฉลามเป็นจังได
ไปเดี๋ยวน้องพาไปขึ้นรถเอารถอ้ายจอดทิ้งไว้นี่ละ ไป
ไปครับเอากอดต่อผู้สาวก็ได้
กอดเอวน้องให้ดีเด้อ ใช่มึงถือกูตุ้ยดากแท้ๆละมึงเซ็ตกูแท้ๆรอปานนี้ ไหนนะอ้ายบรรยากาศเป็นดีป่ะคะ
ก็ดีอยู่เด้ล่ะ
เฮ้ยเบิ่งที่ล่ะบ้านน้องเลี้ยงเคยบักหลายเด้
แม่นบ่
เฮ้ยเบิ่งที่ล่ะ
ให้อ้ายจักตู้แหน่ได้บ่
เฮ้ยได้เลยถ้าอ้ายยังมาเป็นของน้องอ้ายมี
โอ้แม่นบ่
เมียยัง
ยังแล้ว
อ้ายบ่ลองเบิ่งผู้หญิงนั่งข้างๆอ้ายเนี่ยบ่
เราต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อนเธอสิมาเอาตัวนี้บ่ได้ดอก
เฮ้ ยบ่แม่นดอก อ้ายเบิ่งคือได้หยังอยู่หม้องไตนี่
ไหน
นี่เบิ่งคือได้นี่อ้าย
โอ้มาโซกันจังซี่มันแม่นบ่
เฮ้ยอ้ายในน้ำของแท้เด้อ้ายเอ้ย
โอ้ย
อ้ายเป็นของน้องได้บ่
โอ้ยอย่าพึ่งเราต้องคุยกันก่อน
อ้าย คุยจังไดล่ะอ้ายบ่ต้องคุยดอกใส่กำลังกันเลย
โอ้บ่ได้บ่ได้จังซี่
อ้าย โอ้ยน้องบ่ไหวเลยเด้อนี่
ว่าก็ใจเย็นๆเดี๋ยวได้แท้ บ่ เดี๋ยวอ้ายไปเยี่ยวก่อน
เออ โอเค อ้ายไปเยี่ยวเด้อ โอ้ย ฟ้าวมาเด้ออ้ายเด้อ โอ้ย ดากกะแข็งตึงอยู่เอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อน
สามมันโทรมาหยังวะ เออ ฮัลโหลเพื่อน ฮะ ผู้สาว
เพื่อน มีผู้สาวมานี่ เสียงนี่ โอ้ กูบ่เอาดอกไอ้เหี้ย เปิดหาหำให้กูเบิ่ง ใหญ่กว่าของกูอีก แม่นบ่ ผู้สาวมีหำนี่ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ มีผู้สาวหม่องเถียงนาหม่องเก่า โอเค โอเค เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไป รอแป๊บนึง มึงว่ารถคันนี้คุ้นๆ บ่วะ
กูบ่
ว่าอีนั่นแท้ๆ อีน้ำมันเบิด
ขอล่าล่ะครับ
เออ บ่แม่นแท้ๆ
เดี๋ยวกูต้องสตาร์ทฟังเสียงดูหูเลย นะ โอ้โห กูเลยบ่อยากไปเลยว่ะ
ไป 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 แล้วมันติดตัวสีดากงง
พาไปแกล้งมัน เฮ้ย ตัวสีดากงง
เดี๋ยวล่ะ ปลาสลาม
ไอ้น้องพาย่างไปเบิ่งอ้าย
มีแท้บ่
โอ้ย โตบักใหญ่พุ้นแหล้ว
ใหญ่ส่ำใด
ส่ำบ้านพุ้นแหล้ว กูลากมันไปกินในน้ำแท้แล้ว เฮ้ย เห็นบ่อ้าย บ่นะ เออ นี่ล่ะ
โอ้ย กูเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง
นั่น
นี่ มึงมาตั๋วหมู่กูบ่ บักควาย
ตั๋วสีดากู กูว่า เกลือกระเทยแบบนี้
มึงมาตั๋วหมู่กู
กระเทยบ่เข้าใจ
มาดิ มาดิ เฮาหนีมันดีกว่า
มึง กูจับได้ กูสิลากมึงมาสีในน้ำ คนแย่งกับซุ่มพานี่ ไปเลย
อีควาย
กระเทยก็มีหัวใจเด้อ เฮ็ดแบบนี้กูสิเซาเป็นกระเทยแม่งนั่นล่ะ บ่เคยได้ถืกสีจักเทื่อ เครียด ถืกทุกมื้อ ดอก แม่งนี่ ถืกสียังไข่ ถืกถีบตกน้ำแม่งเอ้ย